โตโต้คุยไปก่อนเลยพี่เหนื่อยอยู่พี่โตโต้
ครับ เมื่อกี้ยังสนุกกันอยู่เนาะอยากให้สนุกกันต่อนะครับทีนี้สนุกคูณ2แล้วนะฮะ
ขอเสียงคนพร้อมสนุกสักหน่อยได้ไหมฮะ
คูณ2แล้วเนี่ย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องคูณ2ด้วย
น้อยมาก
โอ้ข้างหน้าน้อยมาก
น้อยมาก
ต้องคูณ2ด้วย ตอนนี้ผมยังเห็นว่าหลายๆคนยังนั่งกันอยู่ที่โต๊ะนะครับเพราะว่าด้วยความที่ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นข้อเข่าหรือว่าเรื่องของอายุอานามที่คุณไม่กล้าที่จะออกมาประชันลีลาด้วยกัน
ครับผม
พูดจาหยาบคาย
ไม่ออกหยาบคาย
อ่ะ ตบปากทีจ้าตบปากทีจ้า
เฮ้ย แม่
อย่างนี้ตบปากฉัน
จริงๆเขาไม่ให้ตบด้วยมือเขาให้เอาปากตบด้วยปาก
ใช่ ได้ไหมครับคนที่นั่งอยู่ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันได้ไหมครับ นะครับเรียนเชิญนะครับพวกแก๊งรังสิตบันไลตรงนั้นด้วยนะเรียนเชิญทุกคนนะครับผม พร้อมจะสนุกกับพวกเรา หล่อเล็กหล่อใหญ่หรือยัง
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง จริงเหรอ กางเกงเป้าขาดไม่ขาดโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับผม music มา
ขอบคุณครับ
ลุกขึ้นมาให้หมดเลยครับผมทุกคน
จากเป็นคนที่เคยใช้ชา คืนวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัวใส่ตัว จะเคยรักใคร เจ็บมาจากไม่ใช่แค่ตัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าได้แล้วที่เธอดู กะลองคบแก่เซ็งใจเจ้ากับก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงยาว ฉันเชื่อได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยว เอารักเธอมากเกินมากไปรักมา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 ย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา เอาเสียงเริ่มแผ่วแล้วเสียงเริ่มเสียง
โอ้โต้นสุดยอดมากน่ารักที่สุด
ขอบคุณครับ
น่ารักมากนะครับผม
เพื่อที่เจอสิ่งที่ฉันกลัว มากกับใจที่เป็นห่วง ทุกส ถึงฉันโสดก็ดูสวยแม้ไม่ปลอมตัว โว้โว้ เมื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เธอดู อยากลองคบแก้สิ่งใจเจ้าของก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยาก ชิวๆได้ไหมรู้ไหมในใจฉันเร็ว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ถึงกันตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา
Yeah, too much, so much, very much จู่ๆฟ้าฝนเปลี่ยนใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด
แรกๆก็ดูงั้นพอดูไปวันน่ารักใช่ไหม
แล้วสินางเอกเขาหลับบทผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action
จึงย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลัดบางจากกันมาทั้งชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดอะ
ผิดหวังกันกับตลอด
ลอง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 ลอยใจใช่ไหม เข็ดแล้วห้ามสีชมพู
ไม่ฟังกับรู้ว่า love you too much
I loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยาก ชิวๆได้ไหมรู้ไหมในใจฉันเร็ว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สักกันตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา Yeah.
สวยจริงๆเลยสวยจริงๆเลยสาวนครปฐมเนี่ย
Wow, I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย ต่อกันเลยดีกว่า